สายทะเล 120 120อันนี้สามฝั่ง หลายเนาะ ของสดหลายหลาย บ่คือกันกับบ้านเฮาเด้ เพราะว่าบ้านเฮาก็อย่างหนึ่ง อันนี้ก็อย่างหนึ่งเนาะ ที่นี่ส่วนมาก อาหารทะเลเนาะหลาย คนเริ่มหลาย ไก่พี่น้อง
รถซื้อแกงจะไปแรงได้ไง
ยังสดๆอยู่พี่น้อง
ทำด้วยได้ปะ
บ้านบ่แตกบ่ตายใครนะ แต่บ่ตาย
ที่อื่น
สายทะเล 120 120 อาหารทะเล มีแต่กุ้งพี่น้องหลาย แฮม ปลาที่อยากได้คือบ่มีเนาะ แนวที่อยากได้คือบ่มีวะ ได้ปลาแบบนี้เนาะ
ลูกศิษย์ไม่อยู่ใช่ไหมคะวันนี้ อยู่กันสองตายายเลยมาด้วยกันได้นะวันนี้
ขับรถมีการซื้อกระตามา
อุตส่าห์ลดให้จะให้อีกปลาโอสองตัว 100 ไม่เอา
นี่พาไปย่างโซนพุ้นพี่น้อง โซนพุ้นก็หลายเพิ่น นี่แน่ได้ปูแล้วงานนี้
อันไหนคะ
โลนึงเหรอครับ
โลหนึ่ง
เอานี่โลนึง
อันนี้โลนึง
ครับ ตัวเล็กๆ อะ
อันเล็กๆ 1 โล
ไป5 ตัว มัดคู่ เชือติด
หาของกิน
ไอ้บ้าอยู่บ้าน
อะโวคาโด
มา ลูโป้ มาเดิน ไม่โอ้ผิดไม่โอ้ผิด ไป เจ็บลูโป้
เป็นไรแล้วเป็นไรแล้ว
แต่
นั่นน่ะพ่อ
คนหลายหลายพี่น้อง
50จ้า
คนหลาย มีแนวกินนะครับ มีแนวอยากได้นะ
อร่อยแล้วนะมาต้องซื้อของฝักแล้วนะ
โอ้เลือกตั้งนานป้าได้ฝักเดียว
เอาไปลองชิมดูก่อน
ลองชิมดูใช่ไหม ขายมากป้าผมหยิบให้ไหม
มาละ20 บาทพี่น้อง เอาที่สามฝัก หลายเนาะ
หาเลือกได้นะ
เอาเลยครับเอาเลย เหมือนกันหมดแหละ
ไม่รู้เหมือนกัน พี่ชุบเกลือปะใส่ปะ ใส่เกลือไหม
ครับใส่ครับใส่
สามฝักนะคะ
ครับ
เลือกเลยจ้ะเลือกเถอะ จ้าถ้าไม่เลือกนะคะก็หยิบนะคะก็ไม่ได้เลือกอะไรหรอก มองอะไรไม่เห็นด้วย เตี้ย ได้ครับ อะไรนะเอาเทียนเหรอ อันเล็กนี่เหรอ
ใหญ่
อ๋อ เทียนจ้ะ อันใหญ่สองนะ ปึ๊บ ขอบคุณค่ะ
โซนพี่น้อง ฟังคนเสื้อผ้าเนาะ อาจสิเงียบแน่
เอาอะไรคะ เอาเนื้ออะไรดี อาหารอะไรคะ เอาเนื้อแบบไหนดี
มานี่ครับ
ฮะ
โลเท่าไหร่ครับ
โลละ204จ้า
เอาโลนึงครับ
เอาโลนึง เอาแต่เนื้อ เอาหมดเลยแม่260เกินอ่ะ
เอาไอ้เครื่องในอีกเครื่องในครึ่งโลครับ
ข้างในรวมกันให้ได้ครึ่งโลไอ้ลาบเหรอ
ครับ ครับ
ชุดลาบเฮ้ยยังอยู่แล้วนะ
ยังอยู่
ยังอยู่ท่าแซะยังอยู่ที่นี่อยู่ที่ไหม
ขายของดี นี่แหละ
ทำไมไม่โทรไม่ทักไม่ถามไม่หา
จะทักได้ไงอ่ะปิดร้านไม่ได้ดูเลยว่าเขาแย่จะตาย
ใครจะตาย
เนี่ย
อ้าวเป็นไร
หล่อเล่นบอลเล่แล้วมัน
พลิก
ล็อกมันเส้นมันยึดหมดเลยต้องกายภาพอยู่ยังไม่ได้เปิดร้านเลยเนี่ย
เอาแล้วก็ไม่เห็นส่งข่าวมาแล้วจะรู้ไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะถ้าไม่ได้โพสต์คือไม่ได้ขาย
อ๋อนี่มาอยู่ปะทิวแล้วก็ไม่รู้มันก็ ข่าวสารอะไรก็ตกหมดนะ360จ้ะเป็นไงมันพลิกอ่ะ
หรอ
เหรอ
มันไม่กินยา
พอแล้ว มันมีแนว อยากได้ไปเมื่อพี่น้องอะไรซ้ำนี่แหละมันมี หัว ข้าวโพดกับไอ้กระปู แต่ข้าวโพดฮ้อนนี่เอาไว้ใต้เบาะให้ไปเขาไปห่อกันอยู่บ้านเด้อ